เมื่อวานเราก็ได้เรียนรู้เรื่องของ G เจ็ดสิบ G เจ็ดสิบ แล้วก็ G เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ได้ลองทำแบบฝึกหัดเนาะ นะครับ ต้องลองเขียนเองเยอะๆนะครับ ลองคิดคำนวณจากตัวเลขดูนะครับ หาตัวหาตัวเลขให้ได้ หา positioning ให้ได้นะครับ แล้วก็ใช้ Simco อะครับ ลองเขียนดู เขียนแล้วก็ปรับดู นะครับ อยากให้ toolpath มันสวยแบบไหนนะครับ ดีไซน์ toolpath แบบไหนก็ปรับเอา นะครับ มันก็แสดงผลจากตัว Simco ให้เราดูนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ Simco เนี่ยบางครั้งเราเขียนด้วยมือเองมันมองไม่เห็นภาพ มันต้องไปลองที่ controller ซึ่งมันก็จะลำบาก พอมี Simco ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง อำนวยความสะดวกให้เราได้เยอะ แล้วก็ใช้ควบคู่กับ G สี่ หนึ่ง สี่ สอง นะครับ ทีนี้มาดูเวลา G เจ็ดหนึ่ง นะครับ ในรหัสคำสั่งของมันเนี่ย เราก็จะต้องมาพิจารณาเวลา G เจ็ดสิบเอ็ด ทิศทางที่เราเขียนหมายความว่า เช่นเราต้องดูว่าเราจะ กลึงไปทิศทางไหน นะครับ นี่คือ start point direction ของมัน start point อยู่นี่ แล้วเวลาเราเขียนจากจุด A ไปจุด B สำคัญคือต้องมี start point ก่อน ต้องมี start point ใน G เจ็ดสิบเอ็ด ถ้าเราเทียบ start point ใช่ไหมครับ มันก็จะเหมือนกับว่าตัวโปรแกรมนะครับ พยายามคำนวณ area พื้นที่ area G เจ็ดสิบเอ็ด ทำงานทางด้านแกน x ใช่ไหมครับ มันก็กลึงหยาบ กลึงหยาบ ใน area ที่คิดจาก start point แบบนี้นะครับ เหมือนที่เราพยายามทำโปรแกรมกันเมื่อวาน อันนี้ direction วิ่งทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ค่า u ค่า w ใช่ไหมครับ ค่า u ค่า w ค่า u ค่า w เป็นค่าอะไรเนาะ เป็นค่าเผื่อใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นค่าเผื่อนะครับ ค่าเผื่อของเรา ค่าเผื่อเราก็จะเผื่อติดบวกไว้ เอาไว้กลึงละเอียด ก็จะเป็น u บวก นะครับ w บวกเป็นค่าติดบวก ถัดมา อันนี้กลึงจากกลึงทางนี้ไปเนาะ เวลาเราทำโปรแกรม บางครั้งเราอาจจะมีกลึงจาก ซ้ายไปขวาแบบนี้ ก็คือ A ไป B ถ้ากลึงจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ เหมือนกัน เราต้องมี start point ให้กับ G เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ เวลาเราจะใส่ค่า U W เราก็ใส่เป็น U บวกนะครับ ทางด้านแกน x U บวก W นั่นคือต้องใส่ติดลบกลับมาแบบเดียวกันนะครับ เหมือนกันเลยถ้าลักษณะที่ เราจะกลึง จาก A ไป B เราก็จะมีจุด start point ทีนี้ เวลามันกลึงใช่ไหมครับ จาก A ไป B นะครับ ค่าตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น ลักษณะของ U ติดลบนะครับนะ U ติดลบ ค่าเผื่อเนาะแล้วก็ W ติดบวก U ติดลบ W ติดบวก ลักษณะแบบนี้เราเอาไว้สำหรับงาน ไอ ดี นะครับ งาน ไอ ดี งานคว้าน ด้านบนนี้เป็น โอ ดี เนาะ โอ ดี งานปอก เพราะฉะนั้น มันก็จะได้ทั้งงานคว้านและงานปอกนะครับ ในตัวที่เป็น G เจ็ดสิบเอ็ด แบบเดียวกันนะครับ รูปรูปนี้ก็แบบเดียวกันจาก A ไป B คว้านจาก ซ้ายไปขวาแค่นั้นเอง นะครับเราก็พยายามมองแกนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นที่เราจะใช้เป็น basic บ่อยๆเลยนะครับ ก็คือ กลึงคว้านปกตินะครับกลึงคว้านปกติ ที่ turret อยู่ด้านซ้าย นะครับ turret ด้านซ้าย แล้วเราก็จะจะคว้านหยาบ คว้านหยาบคือไปที่ทางแกน x คว้านหยาบ ถ้าเป็น ไอ ดี นะครับ เราก็จะใช้ รูปลักษณะรูปนี้ เวลาเราเขียน point ใช่ไหมครับ เราเขียน start point แล้วเวลาเรา start เราเขียนจุด start เราต้องเขียนจุด start จุด A เนี่ยอยู่หน้างาน จุด A อยู่หน้างาน นะครับ แล้วก็จุด B คือจุดสิ้นสุดงาน แต่ถ้าเป็นงานปอกที่เราเขียนกันนะครับ งานปอก โอ ดี เรามีจุด start จุด A ก็อยู่หน้างานใช่ไหมครับ จุด B ก็สิ้นสุดงาน เราก็จะใช้สองรูปนี้เป็นหลักสำหรับการ กลึงวัฏจักรปอกปอกหยาบส่วน direction ในการคิดค่าเผื่อก็ให้ไปดูจากแกน x z ของเรา นะครับ ว่า ยู ดับเบิลยู เราควรจะเป็นลบ หรือเป็น บวก ถ้า ยู ดับเบิลยู ไปเราจะเผื่อไปในทิศทางเดียวกันกับแกน x z เราก็สั่งให้มันเป็นบวก เพราะเราจะต้องเผื่อ เผื่อเก็บ finish แต่ถ้า ยู ดับเบิลยู เวลาเราเผื่อแล้วมันสวนแกน นะตรงข้ามกับทิศทางแกนเราก็ให้มันเป็น ทางลบตัวอย่างลองเขียน G code ในงานคว้าน สมมุติว่าเจาะมาแล้วอ่ะเจาะมาแล้วนะครับ เจาะมาเรียบร้อย เดี๋ยวให้ลอง ลองดูตัวเลขก่อน คิดตัวเลขก่อน ลองใส่ดูดิครับ ว่าที่เราใส่ เดี๋ยวผมเฉลยให้นะครับ อันนี้เฉลย ก็เดี๋ยวจะลอง เขียนเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับ เวลาเราดูว่าเราจะเขียนที่ ตำแหน่งไหนนะครับ ก็จะมองคล้ายๆกับ ที่เราปอกด้านนอกนะครับ เราก็พยายามทำเส้น area ของมัน เวลาเราเขียนนะครับ คือมันก็จะมาจาก home ใช่ไหมครับ home เป็นตำแหน่ง home เนาะ แล้วเวลาเราเข้างานใช่ไหมครับ เราก็ ต้องมาหาตำแหน่งเข้านะครับตำแหน่งเข้า เวลาเข้าหน้างานนะครับ ก่อนที่จะมาทำ G เจ็ดสิบเอ็ด เนาะนะครับ แล้วค่อยลงหน้างานใช่ไหมครับ ลงเสร็จนะครับ <coughs> เราก็ต้องเขียนจากอะไรครับ อันนี้มันคว้านถูกไหมฮะ ต้องจากหน้างานเข้าไปในงานก็เขียนจาก A หน้างานแล้วก็จบที่ B อันนี้มันไปสุดที่ diameter สิบห้าจุดแปด ตรงนี้ได้ยี่สิบ สิบห้าโอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองเขียนเข้าไปดู ก็ O หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะหรือจะ O หนึ่ง หรือถ้าเราตอนตอนนี้เราเขียนมาหลายวันแล้วนะครับ เราอาจจะเป็น O หนึ่ง อย่างเดียวก็ได้ O หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันขอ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 มาก่อน เอา G ศูนย์ ศูนย์ นะครับ G ศูนย์ X นะครับ อยู่หน้างานหน่อยนะครับ หน้างานของเราก็ตีว่าความโตหน้างานตรงนี้สัก x หนึ่งร้อยแล้วกัน z ยี่สิบห้า จาก home วิ่งมาจอดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ วิ่งไปที่นะครับ ตำแหน่งเป็น G ศูนย์ เหมือนกันนะครับ ไปที่ x แรกนะครับ ก็คือตอนนี้ประมาณ ห้าสิบแปดใช่ไหมห้าสิบ สิบห้าจุดแปด นะครับ หรือมันน่าจะเป็นประมาณ สิบหกอะเนาะ x สิบหกอะเนาะตรงนี้โดยประมาณนะครับ พอดีแบบมันไม่ได้บอกมา ดูจาก G code นะครับ x ตอนนี้วิ่งมาจ่อหน้างาน แล้วก็ พอจ่อหน้า แล้วก็เอา Z ใช่ไหมครับ Z อยู่หน้างานสักกี่มิลก็ว่าไป อาจจะสองมิลสามมิล นะครับ Z เป็น Z สามนะครับ ก็คือเราเราก็พยายามดีไซน์ toolpath มาก่อนนะครับ มาจาก home ใช่ไหมครับ มาจาก home แล้วมาจ่อ G ศูนย์ ไว้ที่ X ร้อย Z ยี่สิบห้าก่อน แล้วก็มาลงที่ตำแหน่ง start start position ใช่ไหมครับ มาลงที่ start position พอหลังจาก start position ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ ลักษณะของ G เจ็ดหนึ่ง เข้าไปทีนี้ ใช่ไหมครับ G เจ็ดหนึ่ง นะครับ U กินครั้งละกี่มิล นะครับ เอากินครั้งละสองมิลเลยอ่ะนะครับ ถอย นะครับ แต่ถ้าเป็นงานคว้านใช่ไหมครับ งานคว้านเราก็กินเยอะไม่ได้ อ่า สมมติกินครั้งละมิลเนาะ อยู่ depth cut ใช่ไหมครับกลึงลึก แล้วก็ถอย ถอยหนึ่งเหมือนกัน ต่อไปก็เป็น G เจ็ดหนึ่ง ใช่ไหมครับ G เจ็ดหนึ่ง แล้วก็บล็อกแรก เรากำหนดไปเลยบล็อกแรกเป็นสิบอ่ะ สมมติผมกำหนดเป็นสิบ บล็อกสุดท้ายเป็น พี คิว ใช่ไหมครับ Q ยี่สิบ แล้วก็ค่าเผื่อ U U ที่เราจะเผื่อใช่ไหมครับ U ก็ต้อง มันสวนนะครับ เราต้องเผื่อให้มันตำแหน่งตำแหน่ง shape งานเนี่ย นะครับตำแหน่งโปรไฟล์ของมันต้องเผื่อลงมาทางนี้ เผื่อลงมาทางนี้มันก็สวน direction ของแกน x ก็เป็น U ลบขึ้นกับว่าเราจะเผื่อเท่าไหร่จะเผื่อหนึ่งมิล W นะครับ ฝั่ง W ก็เป็นทิศทางเดียวกันนะครับทิศทางเดียวกันก็คือ W เนี่ยเราจะต้องเผื่อทางด้านบวก เผื่อให้เส้นโปรไฟล์มันอยู่แบบนี้ เวลามันกลึงหยาบใช่ไหมครับ มันจะไม่ถึงกับชิ้นงาน เส้นมันจะไม่ถึงชิ้นงาน แล้วก็เผื่อไป นะครับ W สมมุติว่า W หนึ่งมิลด้วยนะครับ แล้วก็ feed กลึงนะครับ feed กลึงหยาบ F จุดหนึ่งห้าสมมตินะครับ F จุดหนึ่งห้า feed กลึงหยาบ ถัดมานะครับ เราก็ต้องเริ่มเขียนแล้ว ตอนนี้มัน สังเกตว่าจุดสตาร์ทนะครับ มันมาอยู่ข้างล่างแล้ว เดี๋ยวต้นค่าแกนเราเข้าไปปรับเอาได้นะครับ แต่สตาร์ทเนี่ยมันลงที่ diameter เล็กแล้วนะครับ เพราะเวลาเราคว้านจุดสตาร์ทมันต้องคว้านที่ diameter เล็กก่อนไปหา diameter ใหญ่ โอเค เรา start box นะครับ start end box ไว้ที่ เอ็น สิบ อันนี้ก็เป็น เอ็น สิบ เอ็น สิบ ตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่มาที่ตำแหน่งนะครับมันวิ่งมาปุ๊บเราก็ใส่ให้มันวิ่งเข้าหา Z มันตอนนี้มันอยู่มันอยู่รอ เอ็กซ์ สิบหก แล้วนะครับนะ เอ็กซ์ สิบหก นะครับ Z สาม มันรอแล้วรอตรงนี้แล้วนะนะครับ รอที่จะคว้านแล้ว ก็ทีนี้เราก็เขียนตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่งที่เราจะเขียนนะครับ ก็ก็คือตำแหน่งของงานนะครับตำแหน่งของงานตำแหน่งงานตำแหน่งแรกนะครับจุด A ตำแหน่งแรกนะครับ inbox ของมันตำแหน่งแรกก็จะเป็นจากตรงนี้นะครับ เราก็จะวิ่งด้วย จี ศูนย์ อ่ะ นะครับเพราะมันใกล้งานแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เข้าเป็น จี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ใกล้งาน ไปที่ ตำแหน่ง A นะครับ ก็คือ x A มันไดสาม สองนะครับสาม สองบวกด้วย C นะครับ เพราะฉะนั้น ไดตรงนี้มันสาม สองถูกไหมครับสาม สอง นะครับก็เขียนไว้สาม สองแต่มันมี chamfer นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ มันมี chamfer อยู่ หนึ่งจุดห้า chamfer หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ที่ไม่ต้องออกไปใช่ไหมครับ chamfer เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดห้า คูณ สอง ก็เป็นสาม นะครับ สามบวกด้วยสาม สอง นะครับ ก็จะเป็นสาม ห้านะครับ สาม ห้าจะใช้ที่สาม หก สาม เจ็ดก็ได้ก็คือให้มันต่ำ นะครับ ต่ำกว่า chamfer ในทิศทาง ที่มันเข้านะครับ เดี๋ยวเราก็ไปปรับมันนะครับแต่สมมติถ้าผมใส่ใส่เท่ากับ point ก่อนเนาะคิดง่ายๆ แล้วค่อยไปปรับนะครับ x สาม ห้า แต่นี้ถ้าเกิดเราใส่ จี สี่ สอง สี่ สาม อะไรก็อย่างที่บอกครับ ถ้าใจใส่ จี สี่ หนึ่ง สี่ สอง เนี่ยเราก็ต้องเผื่อไว้มันนิดนึงเนาะ ตอนนี้เขียนไปก่อนนะครับ เขียนไปที่ตำแหน่งมันก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องไปคิดก็คือบวกไปสามสิบห้านะครับ x สามสิบห้า สามสิบห้านะครับ แล้วก็ feed นะครับ feed เข้าอ่ามันเป็น จี หนึ่ง เนาะจุดหนึ่งนะครับ เราก็นะครับเราเข้าไปที่หน้างานนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่เอ่อ Z ศูนย์ เสร็จแล้วก็จะไปที่ตำแหน่งนะครับ เอา end box นี้ออกเนาะ พอเราเข้าไปที่ Z ศูนย์ใช่ไหมครับจ่อแล้ว เราก็เขียนนะครับ เขียนตามตาม shape ชิ้นงานทีนี้ ก็จะเป็นที่ Diameter สามสิบสอง นะครับ ไปที่ diameter สามสิบสอง x สามสิบสอง แล้วก็ค่า z นะครับ มันเป็น chamfer หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับ ก็คือ z ถอยกลับมา หนึ่งจุดห้า นะครับ จะได้ไม่ต้องไปคิดเรื่องของ c มันต่ำกว่า ศูนย์ ใช่ไหมครับ ก็เป็นลบ หนึ่งจุดห้า ก็ดูตรงนี้ไปด้วยนะครับ เราก็วิเคราะห์เส้นเส้นทางเดินเครื่องมือตัดของเราไปด้วยนะครับ แล้วเราค่อยมามาดีไซน์มาปรับ toolpath ให้มันสวยขึ้น เบื้องต้นก็เขียนตาม shape งาน ถัดมานะครับพอมันเดินมาตำแหน่งนี้แล้วนะครับตำแหน่งนี้แล้วเราก็จะเดินนะครับจะให้เครื่องมือตัดมันเดินไปทางนี้ต่อนะครับ ไปที่ตำแหน่งนะครับ สามสิบสอง x สามสิบสอง เหมือนเดิมใช่ไหมครับ แล้วก็ z ใช่ไหมครับ ห้า ใช่ไหมครับ ความลึกของมันอ่านะครับอ่านแบบ absolute ก็เป็น z นะครับ z ลบ สิบห้า จุด ถัดมานะครับ วิ่งมาแล้วตำแหน่งนี้เดี๋ยวมันจะต้องนะครับเคลื่อนที่ลงมาแบบนี้ถูกไหมครับเคลื่อนที่ลงมาแบบนี้ก็ position ของมันนะครับ ก็จะเป็น diameter ใช่ไหมครับ x ที่ตอนนี้มันวิ่งมาถึงนี่แล้วนะครับเหมือนเหมือนกันนะ บนภาพบนภาพล่างเหมือนกันนะ ก็จะเป็น x ที่ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็ z นะครับ ถ้าเราใส่ z เราก็บวกเพิ่มเข้ามา ถ้าเราไม่ใส่ z เราก็ใส่ w ก็ได้ ก็จะเป็น สอง แกนเนาะไปที่ x เพิ่ม x ยี่สิบ จุด ถ้าเป็น w ใช่ไหมครับลบ สิบห้า จุด จะใส่ w ใส่ z ก็ได้ เสร็จแล้วถัดมาก็จะวิ่งไปที่ตำแหน่งนะครับตำแหน่ง z ใช่ไหมครับ วิ่งไปที่ตำแหน่ง z ตอนนี้ สี่ สามสิบห้า ห้า ก็จะเป็นถ้าจะใส่ w นะครับ w ก็จะเป็นลบ สิบห้า ลบด้วย r radius หนึ่งจุดห้า ก็คือจุดเริ่ม r ใช่ไหมครับ เริ่มต้น r ก็คือจุดนี้นะครับ จุดเริ่มต้น r สิบห้า ลบ หนึ่งจุดห้า สิบสามจุดห้า เนาะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สามจุดห้า เสร็จแล้วก็เป็นโค้งนะครับ โค้งลงแบบนี้ โค้งลงก็ทวนเข็มนาฬิกา ก็เป็น จี สาม ก็เป็น จี สาม ไปที่ตำแหน่ง x สุดท้ายนะครับ ของ จี สาม นะครับ ก็คือตรงนี้มัน diameter ยี่สิบ ยี่สิบ บวกด้วย หนึ่งจุดห้า คูณสอง บวกด้วยสามได้ลบไม่ใช่บวกเพราะว่า diameter มันเล็กลงนะครับ ลบด้วยสาม ตรงนี้มัน diameter ยี่สิบ ใช่ไหมครับ diameter ยี่สิบ ตรงนี้ r หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า สองฝั่งมันก็สามมิลนะครับ เอา ยี่สิบ ลบสาม point สิ้นสุด r ก็จะเป็น x สิบเจ็ด นะครับ จี สาม x สิบเจ็ด อย่าลืมนะครับ อย่าลืมพิมพ์แล้วก็ใส่จุดด้วย อาจจะไม่ต้องใส่จุดศูนย์ก็ได้ แต่ขอให้มันมีจุดข้างหลังนะครับ ฝึกฝึกไว้ว่าให้มันมีจุดข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จี สาม เนี่ย มันต้องประกอบด้วย xz ใช่ไหมครับนะก็คือจุดจุดสิ้นสุด r นะครับ z ของมันก็จะเป็นสิ้นสุด r นะครับ z ก็ สิบห้า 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 ก็เป็น สี่สิบห้า นะครับ เป็น z สี่สิบห้า แล้วก็มันเป็น r หนึ่งจุดห้า ถัดมาก็จะเป็น วิ่งตรงลงมาเป็น จี หนึ่ง ตรงมาที่ตำแหน่งนะครับ ตอนนี้มัน สิบหก เนาะใช่ไหมครับ แต่เราก็ให้มันต่ำกว่างานหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับ ต่ำกว่างานหน่อยหนึ่งก็เป็น สิบห้าจุดแปด สิบห้าจุดห้า สิบห้าจุดแปด อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้คือจุดบล็อกที่เราสิ้นสุดใช่ไหมครับอ่าสิ้นสุดของงานของเราแล้ว บล็อกนี้นะครับ ผมก็จะใส่บล็อกไว้ด้านหน้า เพราะว่าผมทำ พี สิบ ถึง คิว ยี่สิบ ก็เป็น เอ็น ยี่สิบ พอเราได้ตรงนี้นะครับ เราก็ simulation ดูก่อน ว่าเป็นไปตามที่เราคิดไหมนะครับ อันนี้คือมันวิ่งทะแยงเข้ามาเลยนะครับ ทีนี้ พอเราเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ไหมครับ ถ้าเรามองลักษณะ toolpath แบบนี้ใช่ไหมครับ เราอาจจะนะครับเวลามัน จุด approach ใช่ไหมครับ จุด safety แล้วก็จุด start ของเราอยู่นี่ใช่ไหมครับ เราอาจจะต้องนะครับเพิ่มจุดนะครับ เพื่อให้เส้น toolpath มัน ตอนที่มันวิ่งนะครับ ตอนที่มันวิ่ง มันจะ safety มากขึ้นนะครับ ไม่วิ่งแบบ สองแกน นะครับ เพราะเรารู้ว่าตรงนี้มันเป็นจุดปลอดภัยแล้วลงมานะครับ หรือ เราอาจจะวิ่งไปทางนี้ก่อนนะครับ วิ่งไปทางนี้ก่อน แล้วก็วิ่งลงมาหน้างาน แต่ตอนนี้ผมทำหน้างานไว้ที่ ยี่สิบห้านะครับ ผมทำหน้างานไว้ที่ ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับอ่ะ ผมก็ปรับจุดมันหน่อยนะครับ ปรับจุด แล้วก็ดีไซน์เพิ่ม นะครับ แทนที่จะมาลงตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้เป็น x ร้อย z ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เป็น x สิบหก z สาม ขอที่หนึ่งเพื่อให้อะไรครับ ให้ toolpath ที่เราดีไซน์เนี่ย control ตามตำแหน่งได้ เวลามันวิ่งเราก็ควบคุมทิศทางของมัน นะครับ เราก็เราก็ต้องสั่งว่ามันควรจะไปทางไหน นะครับ เวลาเดิน toolpath นะครับ หรือทางเดินของเครื่องมือตัด diameter สิบหก นี้วัดตรงไหนนะครับ ถัดมานะครับ พอมันเสร็จตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ เราจะใส่ จี เจ็ดสิบ เข้าไปก็ได้นะครับบล็อกนี้คั่นบล็อกไว้หนึ่งบล็อก จี เจ็ดสิบ แล้วก็ P พี สิบ Q Q สุดท้ายก็คือ คิว ยี่สิบ ลองดูนะครับ มันก็จะกลึง คว้านหยาบเก็บละเอียดหนึ่งครั้ง พอเราจะทำงานจริง นะครับ พอเราจะทำงานจริง เราก็จะต้องไปใส่ format G code นะครับ format G code ที่เมื่อวานหัวโปรแกรมใช่ไหมครับ G สองหนึ่ง G สองแปด U ศูนย์ นะครับ ถ้าจะจะใส่สองบรรทัดก็ได้นะครับ G สองแปด W ศูนย์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็เรียก tool number นะครับ T บางรุ่นไม่ต้องใส่ จี ศูนย์ T ก็อ่านนะครับ แต่ว่าเพื่อความ อะไรความชัวร์เขาก็จะใส่ จี ศูนย์ นะครับ T สมมติเป็น tool เบอร์หนึ่งเนาะ นะครับ จี ศูนย์ T ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ cancel ความยาว offset tool นะครับ แล้วก็ จี ศูนย์ นะครับ T ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เรียก tool เบอร์หนึ่งมาพร้อมกับความยาว offset number หนึ่ง <coughs> เสร็จแล้วก็ถ้าเรายังไม่เปิดน้ำไม่เปิดไม่เปิด coolant นะครับไม่เปิด coolant ก็คือ เอ็ม แปด นะครับ เราก็ใช้เปิดรอบนะครับ warm รอบไปก่อนนะครับ จี เก้า เจ็ด S ห้าร้อย ทีนี้ก็ไปพิจารณาเอาว่ามันควรจะเดิน เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ถ้าป้อมมีดอยู่ด้านบน แล้วมีดหงายก็ควรจะเป็น M เอ็ม สี่ ถ้ามีดคว่ำก็ควรจะเป็น เอ็ม สาม ครับถ้าป้อมมีดอยู่ด้านล่าง ถ้ามีดหงายก็ควรจะเป็น M เอ็ม สาม ก็ไปพิจารณาเอาว่ามันเป็นมีดคว่ำมีดหงาย สมมติผมใส่ไปก่อน เอ็ม สาม เอ็ม สาม นี่คือหมุนทางตามเข็มนาฬิกา เสร็จแล้วก็ใส่ เอ็ม สาม เสร็จใช่ไหมครับ ก็มาที่ approach ใช่ไหมครับ จุด safety จุดเข้างาน approach มันวิ่งมาปุ๊บ วิ่งมาที่ เอ็กซ์ สิบหก เราจะมาเปิด M เปิดน้ำหล่อเย็นที่นี่ก็ได้นะครับ เอ็ม แปด ตรงนี้เราก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เสร็จยังยังนะครับ อันนี้คือลักษณะของถ้าเราใช้เป็น จี เก้า เจ็ด แต่งานคว้านนี้ diameter มันเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับอ่า diameter มันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นพอ diameter มันเปลี่ยนใช่ไหมครับ เราต้องคุมรอบนะครับ คุมรอบ ก่อนที่มันจะกลึงงานก็คุมรอบให้มันนะครับ คุมรอบ พอมาถึง approach ใช่ไหมครับตำแหน่งระยะ approach ระยะเข้างานที่ safety เราก็มาคุมรอบ คุมรอบด้วยความเร็วตัดคงที่ พอความเร็วตัดคงที่เวลามันคำนวณเนี่ย เราก็ต้องใส่เป็นใส่รอบ max ให้มันนะครับใส่รอบ max ให้มันเพื่อไม่ให้controller คำนวณรอบ speed สูงสุด มันอาจจะมีความอันตราย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่รอบ max การใส่รอบ max ก็เป็น จี ห้าสิบ ใช่ไหมครับ S ทีนี้รอบ max เราเท่าไหร่ S ที่เราจะรอบนะครับ อาร์ พี เอ็ม ที่เราจะใส่ก็มาจากอะไร สูตรรอบ max ใช่ไหมครับ ก็มาจากสูตร สูตรของเราก็คือ n เท่ากับจำได้เนาะพัน วี ซี หารด้วย pi สามจุดหนึ่งสี่ d ใช่ไหมครับพัน วี ซี ส่วน pi d เนาะ n เท่ากับพัน วี ซี ส่วน pi d ที่เราใช้กัน diameter เล็กสุดของเราเท่าไหร่นะครับ เป็น diameter min นะครับ diameter เล็กสุดนะครับ min เนาะเพราะนั้นเราก็สมมุติเราจะใช้ วี ซี ที่ สองร้อย นะครับ เราก็คูณเลยพันคูณสองร้อยนะครับ ส่วนหารด้วยใช่ไหมครับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ diameter เล็กสุดของเราเราจะกลึงปลอกที่อ่ะสมมติว่าเราจะเอาสัก สิบห้า มิลเล็กสุดเมื่อกี้เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นคูณเลย รอบเล็กสุดก็เมื่อกี้พันใช่ไหมครับ คูณด้วย วี ซี ใส่สักสองร้อยนะครับ enter ไปก่อนนะครับพัน วี ซี หาร pi สามจุดหนึ่งสี่นะครับ enter หาร d d สิบห้า อันนี้คือรอบ max สี่พัน นะครับซึ่งเราใช้ วี ซี สองร้อยเนี่ยรอบไปถึง สี่พัน เลยนะครับ เราได้ความเร็วตัดตรงนั้นถ้ามันสัมพันธ์กันจริงๆตำแหน่งนั้นมันต้องถึง สี่พัน ซึ่งเรารอบเราคงทำไม่ได้นะครับ เครื่องเราคือคงไม่ใช่รอบ สี่พัน หรอกใช่ไหมครับจริงๆแล้วเวลาเราคำนวณมามันจะได้แบบนี้อ่ะลองลองใช้ วี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ พันคูณ วี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หาร พาย สามจุดหนึ่งสี่ enter นะครับ หาร D สิบห้า เหมือนเดิมนะครับ สามพัน กว่านะครับเพราะมัน diameter เล็กใช่ไหมครับ diameter สิบห้า มันเล็ก มันก็น่าจะประมาณนั้น เพราะนั้นเราต้องควรคุมรอบนะครับ คุมรอบนะครับ เราก็คุมรอบนะครับ เราก็คุมรอบโอเค เราอาจจะคุมรอบตรงนี้ที่นะครับ สามพัน นะครับ ไม่เกินนะครับ เป็น S สามพัน นะครับ แล้วเราก็ใส่ วี ซี นะครับ วี ซี ก็คือ G เก้าหก ใช่ไหมครับ คุม วี ซี นะครับ G เก้าหก คุมความเร็วตัด S เราใส่ S สองร้อย ได้เลย มันก็จะ max peak สุด เมื่อกี้มันขึ้นไป สี่พัน ใช่ไหมครับ คูณแล้วใน S สองร้อย มันได้ สี่พัน นะครับ ความเร็วตัด สองร้อย เนี่ย แต่ยังไงแล้วเนี่ย มาพิจารณาการ clamping ของชิ้นงาน พิจารณาเครื่องพิจารณาอะไรเนี่ย max มันทำได้ประมาณนี้ เราก็เอารอบ max ไว้ที่ สามพัน นะครับ เพราะฉะนั้นถึงมันจะคำนวณเกิน สี่พัน มันก็จะหมุนแค่ สามพัน รอบนะครับ โอเคนะครับ หัวโปรแกรมเรียบร้อย ท้ายโปรแกรมนะครับกลึงปอกกลึง finish อะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับนะครับ ก็นะครับสั่งนะครับ จี ศูนย์ นะครับ ไปที่ตำแหน่ง F จี ศูนย์ ถอยนะครับ งานงานคว้านใช่ไหมงานงานคว้านปุ๊บก็ถอย Z ก่อนนะครับ จี ศูนย์ Z ใช่ไหมครับ Z ยี่สิบห้า แล้วค่อยไปที่ตำแหน่งนะครับ เมื่อกี้เราเข้าที่ตำแหน่ง X ร้อยใช่ไหมครับ X ร้อยนะครับ ที่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ นี่เราเปิดน้ำหล่อเย็นได้ไหมเปิดแล้วใช่ไหมครับ เปิดแล้วก็ปิดด้วยนะครับ ปิดน้ำหล่อเย็นด้วยด้วย เอ็ม เก้า นะครับ แล้วก็ เอ็ม เก้า เสร็จนะครับ เราอาจจะปิด spindle เลยตรงนี้ก็คือ เอ็ม ห้า แล้วค่อยไปเซตของการ zero return จี สองแปด ยู ศูนย์ ดับเบิลยู ศูนย์ นะครับ แบบนี้ แล้วจบด้วย เอ็ม สามสิบ เพราะฉะนั้นเวลามันทำงานนะครับ เริ่มที่หัวโปรแกรมก่อนเนาะ start นะครับปึ๊บใส่กลับ มันก็จะเป็นเส้นทางเดิน toolpath ที่เราต้องการ ถ้า ของใครอยากจะใส่ G สี่หนึ่ง สี่สอง เพื่อต้องการชดเชยใช่ไหมครับปรับค่า offset ก็ใส่คล่อมเลยนะครับ ใส่คล่อมใน G เจ็ดสิบ ได้เลยนะครับ เป็น G อันนี้มันเดินอะไร เดินซ้ายถูกไหมครับ เดินไปทางนี้ใช่ไหมครับ offset ซ้ายเนาะ compensation ครับชดเชยนะครับ compensate นะครับ ชดเชยซ้ายนะครับ อันนี้ก็เป็น G สี่สิบเอ็ด นะครับ ปิดด้วย G สี่สิบ นะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องถ้านี่ก็ใส่ไป แล้วแต่ว่าเราจะเข้าแบบไหนเนาะ ทีนี้ถ้ามันเป็นเครื่องนะอันนี้ผมเซฟเป็นไฟล์ไว้นะครับ เซฟเป็นไฟล์ N C ไว้นะครับ เซฟเป็นไฟล์ G code ไว้นะครับ ทีนี้เราจะลองลืมลืมให้เบรกเลย ยาวเลยนะครับ ลืมเบรกเลยนะน่าจะเขียนกันได้ใช่ไหมครับ ตามคอนเซปต์นี้นะครับ ทีนี้เบรกก่อนนะครับ เบรกก่อน พักเบรกก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ